ครับมาลอง แอมป์ขยายเสียง AV ห้าห้าหนึ่งสอง กันนะครับ รุ่นนี้มีบลูทูธในตัว แล้วก็จะมี ยู เอส บี card เอส ดี card นะครับ ปุ่มนี้ก็จะเป็น ปุ่ม volume เสียงเบสเสียงแซก ใช้กับขนาดลำโพง แปด ถึงสิบ นิ้วนะครับ ช่องเสียบไมค์มี สอง ช่อง ปุ่มไมค์ก็จะมีปุ่ม Echo เสียงเบส เสียงแซกนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกัน
เอาเลยได้
ด้านหลังก็จะมี ช่องเสียบสายลำโพง สี่เส้นนะครับ ช่อง เอ วี แล้วก็ช่องต่อเครื่องเสียงรถยนต์ มีเสาอากาศในตัว รุ่นนี้มีไมค์ เอ้ย มี รีโมทด้วยนะครับ สามารถเปลี่ยนโหมดในรีโมทได้เลย เดี๋ยวมาฟังเสียงกัน เดี๋ยวมาลองฟังแต่เสียงเบสกันนะครับ อันนี้ปุ่มเพิ่มเบสนะครับ อันนี้เพิ่มเสียงแซกนะครับ มีเสียงแซกอย่างเดียวนะครับ
I see those tears in your eyes. I feel
เดี๋ยวมาลองฟังเพลงช้ากันบ้างนะ
inside. Oh.
อย่าเพิ่งเปิดเบสเลย ลองฟังเสียงกลางดูว่าใสไม่ใสใช่ไหมล่ะ
เว้ากันซุมื้อจนรู้สึกดี
อันนี้เป็นเสียงแซกเสียงกลาง
ก็บ่มีอิหยังเปลี่ยนไป จากมื้อนั้นที่เธอเข้ามาอยู่ในใจ เป็นเวลาสิฮอดปี
เพิ่มเบสนะครับ
ความฮักที่มีในใจ ก็เริ่มสิหลายแล้วตอนนี้ แต่เธอยังมีท่าที บ่อยากชัดเจน น บ่กล้าเปิดโตไปใส่นำกันก็ย้านคนเห็นเธอคือเป็นจั่งซี้ ตั๋วกันไปมือมือสันติพอให้เฮาดีใจ ก็เฮาแค่คนคุย เฮ็ดทุกอย่างก็คือแฟน แต่บ่มีสิทธิ์ควงแขนเปิดโตเป็นคนของใจ ก็เฮาแค่คนคุย เขาพ้อคนคุยใหม่ ถูกใจเขาก็เทเฮาไป เขาสิคุยกับเฮาโดนปานใด มันบ่สำคัญบ่แม่นคนที่ใช่ ก็เป็นได้แค่คนคุย
เดี๋ยวมาลองเสียบไมค์กันนะครับ ช่องไมค์มี นี่คือปุ่มเพิ่มวอลลุ่มไมค์อยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นเสียง Echo เช็คหนึ่งสองสามเช็คหนึ่งสองสามสี่เช็ค เสียงเบสนะครับ เสียงแซกสามารถปรับได้